โอเค มา เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ วันนี้น่าจะมาแบบแป๊บๆอะนะ ก็ใดๆก็ตาม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูสดและย้อนหลังใน part ของไลฟ์นี้ วันนี้คุณก็จะอยู่กับ channel ของ XERONUMBER กันอีกเช่นเคยนะครับ นี้เรามาแป๊บๆอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเล่นกิจกรรมก็ได้มั้ง แล้วก็เซเลสโซนนะครับ ช่วงวันประมาณศุกร์หรือเสาร์นี่แหละ เขาประกาศมาแล้วเนาะว่าจะไลฟ์ ก็ไปตาม progress ไป แบ่งๆ เมื่อวานกับวันสองวันก่อนนี่ก็จัดหนักไป ช่วงนี้ต้องพยายามหาเวลาพักดีๆบ้าง อะไรเทือกนั้น ระหว่างรอนะครับ จริงๆผมมีความรู้สึกว่าช่วงนี้โฮโยเขาเล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้ คือรู้สึกว่าฝั่งของตัว Honkai Impact ก็ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น Honkai Star Rail ช่วงนี้แบบอะไรของพี่แกก็มึนๆงงๆอยู่ ถ้าพูดถึงนะ แล้วล่าสุดก็มีประกาศข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ของทางข้างตัวไอในเรื่องที่โผล่มา ผมแบบโอ้ my god ช็อกไปเลย อะไรแบบนั้น ช่วงนี้เป็นอย่างนั้น คือผมแค่สงสัยว่าถ้าสมมติไม่ได้ไปอ่านข้อมูลนอกเกมนี่จะเก็ตไหมนะ เพราะว่าดูจากอาการวิธีเล่าของพี่แกแล้ว ผมแหละคนนึงแหละ ถ้าไม่อ่านตรงนู้นคือไม่เก็ตแน่อย่างนั้นนะคุณ ก็เลยแบบอะไรวะ <laughs> อีกแล้วเหรอ มันแบบมันไปสรุปว่าฝั่งของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ใน part ของบทไซรีนเนี่ย กลายเป็นไอ้นี่เว้ย กลายเป็นว่าฝั่งของตัวละครน่ะ มันเกิดการวนลูปขึ้นจริง แล้วไม่พอนะ ไซรีนนี่คือไปแยกตัวตนเป็น2อันด้วยนะ พอเข้าอดีตเนี่ยเป็นฝั่งของตัวฟีเลียกับฝั่งของตัวเมล็ดพันธุ์เดมิเอิร์ธอะคุณ ความบันเทิงมันก็อยู่ตรงนี้แหละ แบบนั่งอ่านแล้วแบบอ๋อได้เหรอวะ เอางี้จริงเหรอ อะไรงั้นน่ะ ผมนี่งงไปเลย MC ไม่มีชุดคอร์สครับ ได้มาเป็นมันเนคินแทน แล้วใช้ได้แค่บางด่านด้วยนะ มันเนคินเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ดาบเหรอ ก็จะนิดนึงอ่ะ ระหว่างรอนะครับ สักครู่ แถวๆ10 นาทีค่อยเริ่มกันตัดกันนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะครับ ก็คงแป๊บเดียวแหละ ไลฟ์นี้ไม่มีอะไร ช่วงนี้ก็รอไปฝั่งของตัว Zenless Zone ขึ้น patch ใหม่นะครับ ส่วนอันอื่นนี่ มันแบบมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแล้วอ่ะเพราะว่า patch พวกกิจกรรมหลักๆมันโผล่มาหมดแล้วนะครับ อย่างเดียวที่ผมเหลือก็คือถ้าพูดถึงกิจกรรมนะ ก็คงมีแค่ฝั่งของเกนชินเนี่ยแหละ หลักๆส่วนอันอื่นนี่ก็เหมือนเป็นมันเป็นแบบกิจ login เรื่อยๆอ่ะ กับสำรวจ map อ่ะ รอเวลาสักพักหนึ่งนะครับไปเล่น ไม่ครบเหรอวะเมื่อกี้เหมือนขาดอันเดียววะเออใช่ขาดไปอันหนึ่ง โอเค อีกรอบ นะ เอาด่านที่คิดว่าจบเร็วอะอะไรก็ได้ ไป แต่สัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าบันทึกเคียงจันทร์โคลัมบีน่าจะเล่นอะไรอีกนะครับ ผมจะเล่นเร็วกว่าชาวบ้านเนาะเพราะว่าในวันที่บันทึกเคียงจันทร์โผล่มาตอนแพทที่แล้วอ่ะ ผมเล่นแล้วเสร็จปุ๊บผมเล่น day one เลยเว้ย โดยมากเขาไม่ได้เล่นแบบนั้นนะ เท่าที่คุยกันข้างนอกแล้วผมไปเจอเขาคุยอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนตัวของ ตัวพวก tools พวกอะไรพวกเนี้ยครับมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าพูดถึงตัวไอ้นี่นะ ตัว Miliastra อะ ไม่ได้ขนาดนั้น ก็เลยแบบเหมือนเขาคุยกันว่ารอเสถียรอยู่แต่จริงๆไอ้คอนเทนต์แบบเนี้ยมันไอ้นี่เว้ยมันเป็นคอนเทนต์แบบที่เป็น user generate อะคือหมายถึงว่าให้ผู้เล่นเป็นคนทำเองประมาณนั้นอะ ซึ่งมันก็ถ้าว่ามีคนทำเยอะมันก็เป็นเรื่องนึงอะนะถ้าไม่มีก็งานเข้านะครับ จริงทำใหญ่มันก็ทำได้แหละแต่ว่าเหมือนลักษณะของตัวไอ้คอนเทนต์ตัว Miliastra World เนี่ย หรือแดนอัศจรรย์พันดารานะครับมันจะมีข้อกำหนดในการสร้างอะไรอยู่ เห็นได้ข่าวว่าเหมือนมีประเด็นเรื่องการ live stream ตอนสร้างด้วยนะ ว่าผิดกฎหรือ something สักอย่างนี่แหละเขาไม่ให้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตามมากกว่านั้นนะ ด้วยความที่ตัวเราก็ไม่ใช่สายสร้างซะด้วย เห็นมีคน trigger ผู้ผิด ticket ไปถามอยู่นะครับส่งข้อมูลไปถาม อ่ะหลังจากที่พูดมาซะเยอะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า ไป ดูดิสัปดาห์นี้โคลัมจะเจอกับอะไรนะครับ
ちょっと。
มาหาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย นู่นปะใช่ไหมเออนี่ รอบแล้วจำได้ว่าเล่นเหมือนเล่นเป็นทายสิ่งของอะครับ พวกพูดพวกอะไรเขาแบบเหมือนกับมายืนแล้วเสร็จปุ๊บก็คือให้เราทายว่ามันคืออะไร
ちょっとピッチが高いかも。
โคลัมก็ทายถูกบ้างไม่ถูกบ้างเหมือนกัน
もう一回やってみて。
เขาบอกเหมือนเสียงสูงไปหน่อยนะลองดูอีกทีไหม
よ、コロンビーナ。
ที่บอกเสียงสูงคืออะไรวะเนี่ยคือหมายถึงว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อะ
あれ？もしかして月霊に楽器を教えてるのか？
ไพมอนถามนะครับว่าอันนี้คือสอนพูดดีดพินอยู่เหรอ แต่ว่ามันดีดได้จริงๆใช่ไหมอ่ะคือน้องดูแบบไม่มีมืออ่ะ
うん。この前修理してもらった後、毎日嬉しそうにせがんでくるから。
โอเค พอพูดถึงซ่อมพินนี่คือต้องพูดถึงไอโนเนาะที่ไอโนแบบเหมือนโดนผีหลอกอะไรกันนะคุณเพราะโคลัมเล่นไปวางแล้วเรียกว่า ไม่บอกอะไรเลยนะครับเขาบอกพอซ่อมพินเสร็จแล้วคราวก่อนน่ะพวกพูดจันทาก็ดีใจกันยกใหญ่เลยแล้วก็มาคะยั้นคะยอฉันทุกวันเลยล่ะ
でも、
อันที่จริงฉันก็เล่นไม่ค่อยเป็นเมื่อก่อนก็ได้แต่ฟังคนอื่นเล่นน่ะ
実は私もあんまりうまく弾けないの。他の
まあ、
อ่าฮะ
でもそんなイメージだよな。コロンビーナが楽隊にいたとしたら、
ไพมอนบอกเข้าใจได้รู้สึกว่าถ้าตั้งวงแล้วก็
歌を歌ってるとこしか想像できないぜ。
โคลัมต้องรับหน้าที่เป็นนักร้องนำแน่ๆเลย
あ、楽器ならこいつが結構得意だぞ。
พูดถึงเครื่องดนตรีเจ้านี่ถนัดเป็นพิเศษเลยนะ
モンドのライアーも
ไม่ว่าจะเป็นพินของมอนสเตด
ナタのジャンブもお任せだ。
กอง เยมเยมของนัดลานใช่ไหมไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมครับเขาบอกว่าเราก็เชี่ยวชาญนะ เราบอกก็งั้นๆแหละพอได้นะครับพอเป็น
そう？じゃあ、
โคลัมก็บอกว่างั้นช่วยสอนแทนได้ไหมเนี่ยไอ้สอนพูดจันทานะครับ
君がこの子たちに教えてみて。
นี่เหมือน MC จะคิดอยู่ว่าแล้วแบบเล่นเพลงอะไรดีนะ นี่ไงค้างคาวกินกล้วยไปจัดไปไม่ใช่
今は、最近私がいつも歌ってる曲を練習してるの。
เดมสเลสบอกช่วงนี้พูดจันทากำลังฝึกเพลงที่ฉันชอบทำเป็นประจำอยู่
メロディーは覚えてる？
เธอยังจำทำนองได้ไหม
それか、
หรือไม่ก็เล่นทำนองที่เธอถนัดก็ได้
君の得意な曲でもいいよ。この子たちに
พวกพูดจันทาไม่ค่อยได้ฟังเพลงจากประเทศอื่นเท่าไหร่
他の国の曲を聴かせてあげられる機会はあんまりないし、私も聴いてみたい。
ฉันเองก็อยากฟังเหมือนกัน นี่แสดงว่าน้องตอนเป็นฟาตุยอ่ะที่เป็นผู้บริหารก็คือเขาไม่ได้ออกไปประเทศอื่นเท่าไหร่ปะหรือต่อให้ออกไปก็คืออาจจะไม่ได้แบบ ดูพวกงานพวกรื่นเริงอะไรพวกนี้คุณ นี่ให้เราเลือกใช่ไหมยังเล่นเพลงอะไรดีนี่คือถาม เอาเพลงต่างถิ่นแล้วกันอันนี้ลองข้อนี้นะครับ โหจำเพลงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ของที่ไหนวะเนี่ย
不思議な感じ。昔、
โฮลัมบอกรู้สึกวิเศษจังเมื่อก่อนก็เคยได้ยินทำนองคล้ายๆกันอยู่บ้างแต่ความรู้สึกตอนที่ได้ฟังเธอเล่นมันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
たまにこんな感じのメロディーを聴いてたけど、君が弾くと、また違った感じがする。
旅人のこの国に対する感情がこもってるからじゃないか？
ไพมอนบอกอาจเป็นเพราะในนั้นมีความรู้สึกที่เธอมีต่อประเทศนั้นๆรวมอยู่ด้วยหรอมั้ง
不思議だね。曲調から風景が想像できる。
โฮลัมบอกที่น่าอัศจรรย์ก็คือฉันสามารถจินตนาการถึงทิวทัศน์ต่างๆจากท่วงทำนองได้
実際は、私の想像とどれくらい違うんだろう。
ไม่รู้ว่าของจริงจะต่างจากที่ฉันจินตนาการแค่ไหน
見たいのか？
ไพมอนบอกถ้าอยากเห็นก็ง่ายนิดเดียวไว้ถึงตอนนั้นพวกเราเป็นไกด์ให้เอง
オイラたちがガイドしてやるぞ。
うん。いつかその日が来たら、
โฮลัมบอกถ้าวันนั้นมาถึงได้จริงๆแล้วก็นะ
お願い。
ผมหมายถึงว่าน้องคือจะไปเที่ยวกับเราป่ะถ้าสมมติว่าวันนั้นมาถึงเนี่ย โอเคได้รับอ้อมกอดจันทราใหม่ กอดแบบไหนไม่รู้ นี่เรากดคุยก่อนแล้วกัน
この子たち、満足したみたい。
วันนี้พวกพูดจันทราพอใจกันมากแล้วล่ะ
でも、また教えてって
แต่หลังจากนี้อาจจะต้องรบกวนพวกเธอให้มาช่วยสอนพวกมันอีกนะ
お願いするかも。
โอเค แต่เคสโคลัมนี่ผมรู้สึกเหมือน feel แบบเหมือนอยู่กับเด็กๆประมาณนั้นน่ะ ไม่ได้เล่นเกมม้าคุณแต่ให้ผมเดาก็คือเหมือนอารมณ์แบบมันจะมีสายแบบวิ่งระยะสั้นกับระยะยาวปะความอึดมันต่างอะ แล้วพอไปเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็คือ น่าจะมีปัญหาไหมเวลาเจอวิ่งยาวๆอะ เมตาเปลี่ยน แต่มันก็อยู่ที่ช่วงเมตาที่เขาจะขายแหละส่วนตัวนะ มองรู้สึกอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามอ่ะ นี่ผมเหลือกี่วีควะรอบที่แล้วรู้สึกจะ6วีคป่ะในการที่ปลดให้ครบ ในขั้นหนึ่งอ่ะ อ๋อเหลืออีก2วีคโอเค เขามีทฤษฎีแซวบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นฝั่งของ แฟนของตัวนักล่าจันทราเปล่านะครับ ตัว Tholindis อะไรเงี้ย แฟน Rerir อะไรเงี้ยก็ไม่รู้คือแบบเหมือนเขาตั้งทฤษฎีกันน่ะ แต่รอเฉลยดีกว่ามั้ง นี่รอปีก อีกเวอร์ชันหนึ่งมั้งกว่าจะจบก็คง Luna3 อ่ะ ก็ meta change ป่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามีโหมดใหม่อะไรพวกนี้ถูกปะล่ะ เข้าใจได้เลยครับ วิ่งระยะยาวกับระยะสั้นมันไม่เหมือนกันนะคือมันต้องออมแรงเว้ย จริงๆถ้าพูดถึงถ้าเอาแฟร์ๆเลยก็น่าทำระบบไอ้นี่นะ re stat ไม่ก็ฝั่งของอันเนี้ย ก็ทำแบบที่มันกำหนดได้ว่าเราใช้แรงช่วงไหนอะไรเงี้ยคุณ แต่ผมคิดว่าด้วยพื้นฐานของเขาที่ใส่เป็นแบบการ์ดอะไรพวกนี้แล้วก็ตัวละครแบบ มันมีความจำเพาะต่างกันอาจจะไม่ทำก็ได้ ก็นะ โอเควันนี้ผมมาแป๊บเดียวนะครับ แป๊บแบบแป๊บจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องกิจกรรมแล้วกันค่อยๆทยอยเล่น ช่วงนี้รู้สึกว่าเล่นตัวไอ้นั่นเยอะอะไอ้ตัวของ ลางดาวอะ โหมด TFT เนี่ยครับจัดเยอะเพราะว่าไม่ผ่านสักที ใช้เวลา แต่ใดก็ตามนะเดี๋ยวผมจะเบรกไลฟ์นี้ไว้แค่นี้เลยนะครับ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับค่ำคืนนี้ ไปก่อนแล้ว บาย